วันนี้เขามาเก็บเห็ดไปแกงเด้อพี่น้องเด้อ เห็ด กำลังออกนะครับ เป็นเห็ดนางรมเทา นะครับ กำลังเริ่มพากันออก อ่าเป็นชุดที่สองที่สามนะครับ บางบางก้อนก็เป็นชุดที่สี่ นะครับ อ่าหมู่นี้สิเป็น เห็ดนางรมเทานี่สิเป็นชุดแรกนะครับ ตัวนี้ ตัวที่ท้ายให้เบิ่งนี่สิเป็น อ่าชุดแรกนะครับ นะครับ เฮ็ดไปพอได้กินพี่น้องยังบ่ทันได้เฮ็ดเอ่อเป็นการค้าเอาไปขายเนาะครับ เอาก็เฮ็ดพอได้กินไปซะก่อน ตอนนี้เวลาบ่ทันหลายเนาะครับ เอ่อเฮ็ดขายบ่ทันได้เนาะครับ สำหรับก้อนนี้เป็นเห็ดนางฟ้าเนาะครับเห็ดนางฟ้าเห็ดก้อนใหญ่เนาะครับ มันออกหลายเนาะครับต้องเปิดเปื่อย อ่าแต่ว่าตัวนี้ฉ่ำน้ำนะครับเด้อนี่หดน้ำเกินเนี่ย นี่เขาเรียกว่าดอกเห็ดฉ่ำน้ำนะครับ คือมันสิอมน้ำ การเห็ดก้อนใหญ่ก็บ่ดีปานใดเนาะครับเพราะว่าเวลาออกมันออกหลายเฮาเปิดแบบนี้ดอกมันน้อย สังเกตเบิ่งเนาะครับมันสิบ่มีขานี่ฮะ มันสิออกเป็นดอกมาเลยเนาะครับเห็ดนางฟ้าที่นี่ เห็ดนางฟ้าตัวนี้เป็นชุดที่สามแล้วเนาะครับก้อนนี้ นี่ครับมันสิมันสิออกมาเป็นแบบนี้เป็นเห็ดคล้ายๆเห็ดธรรมชาติเห็ดป่าเลยนะครับ ถ้าหมู่เฮาเห็ดก้อนใหญ่ ว่าผมค่ายากงานบ่ได้เข้ามาเบิ่งบางเทื่อเห็ดบางโตก็แห้ง ตัวนี้ก็เริ่มฉ่ำน้ำสิแห้งนะครับ เอานะครับ อี พี หน้าเดี๋ยวสิถ่ายมาให้เบิ่งอีกเด้อครับเด้อ อี พี หน้าสิถ่ายให้เบิ่งอีก